ทักทายท่านผู้ชมมาอีกแล้วกับเรื่องราวเรื่องเล่า พร้อมบริบทชุมชนสองฝักฝั่งทางในรายการเบิ่งอีสาน รายการบ้านๆที่เฮ็ดคลิปทำคลิปขึ้น เพื่อบันทึกเรื่องราวความเป็นมาของชุมชนคนอีสาน แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด หยิบมาเว้าเอามาฝาก ข้อมูลบางส่วนก็อาจสิขาดตกหกหาย หรือบ่ครบถ้วนสมบูรณ์มีความคลาดเคลื่อนไปแน่ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของพื้นถิ่น ไว้หม่องนี้นำเด้อครับ ถ้าหากว่าข้อมูลบางส่วนบ่สมบูรณ์กะพี่น้องซอยๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาครับ เพื่อเฮาสิได้เสริมได้เติมส่วนที่ขาดหาย ส่วนที่บ่ครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อเฮาสิได้ฮู้ได้เห็นความเป็นไปอย่างถูกต้องนำกัน จังใดก็ดีครับพี่น้องคันหากว่าได้รับเบิ่งรับชม แล้วนะครับ คันเห็นว่าพอมีประโยชน์แก่การศึกษาอยู่บ้าง ก็ ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม ได้ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องให้แน่ แล้วก็ซอยเผยแพร่เพื่อที่สิให้คนที่เพิ่นยังทันได้ฮู้ได้เห็นได้ฮู้ได้เห็นนำกัน คลิปนี้ตอนนี้นำท่านผู้ชมมาฮู้จักกับอำเภอ พิบูลมังสาหารครับ ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ห่างจากตัวจังหวัด ประมาณ 45 กิโลเมตรครับ กะ เดินทางตามทางหลวงหมายเลข 217แหละครับ ซึ่งเป็นเส้นทางหลักนะครับมาสู่อำเภอพิบูลมังสาหาร จากบันทึกหลักฐานความเป็นมาของอำเภอพิบูลมังสาหารนี่ แต่ก่อนแต่เดิม ชื่อบ้านกวงลำชะโดครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2402 พระพรหมราชวงศา กุท่องนะครับเจ้าเมืองอุบลคนที่3เพิ่นเห็นว่าในจำนวนลูกเต้าหรือว่าบุตรของเพิ่นในทั้งหมด มีความรู้ความสามารถ พ่อที่สิเป็นเจ้าเมือง เป็นอุปหาสราชวงศ์ราชบุตรทำราชการบ้านเมืองได้เพิ่นก็จังได้มอบหมาย ปรึกษาหารือกับท้าวธรรมกิติกาหรือว่าท่านจุมมณี ท้าวโพธิสาราช หรือว่า ท้าวเสือ ท้าวสีฐานหรือว่าท้าวสาง ซึ่งทั้งสามคนนี่เป็นลูกของพระพรหมราชวงศาที่เกิดจากหม่อมหมาแพงหรือว่าเมียเว้าตามภาษาบ้านเฮานะครับ ภรรยาคนที่สองของพระพรหมราชวงศา แล้วกะ ท้าวคัตติยะซึ่งเป็นน้องต่างมารดาของ ท้าวกิติกามาปรึกษาหารือราชการบ้านเมือง เมื่อเป็นที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ก็จังได้ให้ จัดหาเรือและกะคนชำนาญทางหูล่องน้ำ เพื่อหาสถานที่สร้างเมืองใหม่ โดยการล่องเรือไปทางด้านทิศตะวันออกตามลำแม่น้ำมูล จนกระทั่งมาถึงแก่งสะพือก็ได้จอดเรือแล้วก็ข้ามไปสำรวจภูมิประเทศ ฝั่งขวาของแม่น้ำมูลทางด้านทิศตะวันตกของแก่งสะพือ เมื่อเห็นว่าภูมิสถานเหมาะสมแก่การตั้งเมืองใด ก็จังทำการบุกเบิกถางป่าตั้งแต่แก่งสะพือไปจนถึงห้วยบุงงงให้มีบริเวณพอที่สิตั้งบ้านเฮือนได้ประมาณ 30-80 ครัวเฮือน เมื่อได้เตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วพระพรหมราชวงศาเจ้าเมืองอุบลราชธานีเพิ่นก็จังได้ จัดราษฎรเข้าไปอยู่อาศัยหลายครอบครัวนำกันครับ พร้อมทั้งให้ท้าวชัยมงคล ท้าวอุทุมพรผู้เป็นญาติพี่น้องนี่ไปอยู่นำ แล้วก็ตั้งชื่อบ้าน ว่าบ้านกวงลำชะโด เนื่องจากอาณาบริเวณตั้งอยู่ใจกลางของสองลำห้วย คือห้วยกวง อยู่ทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็ห้วยชะโดอยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันตก หลังจากนั้นต่อมาปีพุทธศักราช 2406 เมื่อท้าวธรรมกิติกาหรือว่าท่านจุมมณีนี่ครับ ได้ตั้งบ้านกวงลำชะโดขึ้นแล้วต่อมาก็ได้มีราษฎรเข้ามาอยู่อาศัยหนาแน่นขึ้น พอที่สิจัดตั้งเป็นเมืองได้ ก็จังจัดสร้างศาลาวาการขึ้นที่ริมแม่น้ำมูลแล้วรายงานไปยังพระพรหมราชวงศาผู้เป็นบิดาทั้งเมืองอุบล ซึ่งเจ้าเมืองอุบลราชธานีกะเห็นดีเห็นงามนำจังมีใบบอกกราบเรียนไปยังเจ้าพระยากำแหงสงครามเจ้าเมืองนครราชสีมาเพื่อนำความกราบบังคมทูลพระกรุณาต่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพิ่นก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกบ้านกวงลำชะโดขึ้นเป็นเมือง พิมูลมังสาหาร เมื่อวันอาทิตย์แรม 11 ค่ำเดือน 12 ปีกุลเบญจศกจุลศักราช 1225 ตรงกับวันที่ 6 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2406 แล้วก็ได้โปรดเกล้าตั้งท้าวธรรมกิติกา หรือว่าท้าวจุมมณีนี่ครับเป็นพระบำรุงราษฎร์ เป็นเจ้าเมืองคนแรกของเมืองพิมูลมังสาหาร ให้ท้าวโพสาธิราช เสือเป็นอุปหาส ให้ท้าวศรีฐานสางเป็นราชวงศ์ ให้ท้าวคติยะผูเป็นราชบุตร ขึ้นตรงกับเมืองอุบลราชธานีศรีวนาไลยประเทศราช ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกบ้านกวงลำชะโดเป็นเมืองพิมูลมังสาหารนั่นเพราะว่าให้ตรงกับชื่อลำน้ำมูลแล้วก็ยังให้เป็นเมืองพิมูล คู่กับเมืองพิมายซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณของลำน้ำมูลคือกัน หลังจากนั้นต่อมาพระบำรุงราชจุมมณี ได้ถึงแก่อนิจกรรมลงนะครับเพิ่นก็ได้มีการตั้งเจ้าเมืองขึ้นใหม่ ในนามพระบำรุงราชวงศาคือกันครับผู้สืบหรือว่าครองเมืองปกครองเมืองต่อมานี่ก็คือ ท้าวขัตติยะผูครับซึ่งเพิ่นได้ เลื่อน ขึ้นมาเป็นพระบำรุงราชครองเมือง พิมูลมังสาหารนี่ต่อมาในช่วงปีพ.ศ. 2430 ถึง 2455 ในตอนนั้นกะ ให้ท้าวลอดเป็นอุปหาส ให้ท้าวมิ่นเป็นราชวงศ์ให้ท้าวแสงเป็นราชบุตร ทำราชการบ้านเมืองมายังผาสุกร่มเย็น จนกระทั่งปีพ.ศ. 2444 3 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าตาพระราชบัญญัติการปกครองท้องที่รศ116 ในช่วงปีพ.ศ. 2440 ขึ้น ทางราชการก็จังได้ลดฐานะ เมืองพิมูลมังสาหารเป็นอำเภอพิมูลมังสาหาร ให้พระบำรุงราษฎร์เจ้าเมืองคนที่สองเป็นนายอำเภอ พิมูลมังสาหาร ตอนนี้พิมูลมังสาหารมีอาณาเขตกว้างใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ ถึง 3,646 ตารางกิโลเมตรกว่าๆครับ หลังจากนั้นนะครับในปีพุทธศักราช 2482 ทางราชการก็ได้เปลี่ยนชื่อจากอำเภอพิมูลมังสาหาร มาเป็นอำเภอพิบูลมังสาหาร ปีพ.ศ. 2502 ได้จัดตั้งกิ่งอำเภอด่านปากมูลสังกัดอำเภอพิบูลมังสาหารขึ้นประกอบด้วย ด่านปากมูลสุวรรณวารีบันดาลและกะโขงเจียม จากนั้นก็ได้ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอบันดาล ต่อมาในปีพ.ศ. 2514 จึงเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอโขงเจียม ในปีพุทธศักราช 2521 ทางราชการได้แยกพื้นที่ตำบลตาลสุม ตำบลจิกเทิงตำบลสำโรง ออกจากอำเภอพิบูลมังสาหารมาตั้งเป็นอำเภอตาลสุมในปัจจุบัน ปีพุทธศักราช 2534 จังหวัดอุบลราชธานีได้ขอให้กระทรวงมหาดไทย จัดตั้งอำเภอสิรินธรขึ้นเป็นกรณีพิเศษ พื้นที่บางส่วนของอำเภอพิบูลมังสาหารก็จังได้ถูกแยกออกไปตั้งเป็นอำเภอสิรินธรในปัจจุบันนี้ครับ พิบูลมังสาหารมีพื้นที่และกะอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงฝั่งด้านทิศเหนือติดกับอำเภอตาลสุมอำเภอศรีเมืองใหม่แล้วก็พื้นที่ของอำเภอโขงเจียม ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอสิรินธร ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับอำเภอบุญทลิกแล้วก็พื้นที่ของ อำเภอเดชอุดมพื้นที่อำเภอนาเงีย ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอนาเงียแล้วก็อำเภอสว่างวีระวงศ์ อำเภอพิบูลมังสาหารแบ่งเขตการปกครองท้องที่ออกเป็น14ตำบลมี185หมู่บ้าน คือท้องที่ของตำบลพิบูลนี่เป็นเขตเทศบาลเมือง ตำบลโพธิ์ศรีมี14หมู่บ้านตำบลกุดชมพู่มี19หมู่บ้านตำบลระเวมี12หมู่บ้าน ตำบลดอนจิกมี23หมู่บ้านตำบลไรใต้มี15หมู่บ้าน ตำบลไส้มูลมี10หมู่บ้านตำบลหนองบัวฮี่มี16หมู่บ้าน ตำบลหน้าโพมี11หมู่บ้านตำบลอ่างศิลามี17หมู่บ้านตำบลโน่นกลางมี12หมู่บ้าน ตำบลโนนกาหลงมี9หมู่บ้านตำบลโพไซมี19หมู่บ้าน ตำบลบ้านแขมมี8หมู่บ้าน พิบูลมังสาหารมีสถานที่ที่สำคัญแล้วก็เป็นที่ฮู้จัก กันโดยทั่วไปก็คือแก่งสะพือ แก่งไก่เคียแก่งลำดวนแก่งไห้ภูกระแต ดอนคำพ่วงของใหญ่บ้านทรายมูลอนุสาวรีย์พระบำรุงราษฎร์ดอกสุพรรณิกาสวนสาธารณะผู้ลน แล้วกะโบราณสถานดอนขุนเงิน พิบูลมังสาหารงามวิไลพระปรมาภิไธยล้ำค่า พระบำรุงราษฎร์เด่นตระการตา มหาสงกรานต์แก่งสะพือ เรื่องลือเมืองคองเกริกก้องวัดภูเขาแก้ว พองแผ่วบวรวัดดอนถาด วิจิตรมาศศาลหลักเมือง คำขวัญของพี่น้องชาว อำเภอพิบูลมังสาหารครับ นำพี่น้องท่านผู้ชมมาเบิ่งบริบทชุมชนพร้อมด้วยประวัติ ความเป็นมาของเมืองพิบูลพิมูลล่ะครับ ได้ฮู้ได้เห็น ได้ทราบแล้วกะ สิได้ ลาพี่ลาน้องครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า จังใดก็ดีครับขอแรงอกแรงใจนำพี่นำน้องนำท่านผู้ชมครับซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสานไว้ในช่อง YouTube ไว้พบไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าส่วนสิเป็นคลิปใดบ้านใดเมืองใดกะ ขอพี่น้องท่านผู้ชมคอยติดตามสวัสดีครับ